ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นตัวเกงก้ากันนะครับ เกงก้าได้รับการ buff มาใหม่นะครับ นั่นคือตัว status หรือว่า stat ของเขานะครับทำให้ทุกเลเวลเนี่ยเพิ่ม Special Attack ขึ้นมา สามสิบ หมดเลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้พลังโจมตีพื้นฐานของเขานั้นแรงขึ้นอีกนะครับบวกกับ buff ตัว Boost Attack มานะครับทำให้เมื่อโจมตีครั้งที่สามหรือว่าตอนที่ติด Boost Attack นะครับ จะโจมตีแรงขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเกงก้าเนี่ยทุกครั้งที่เขาใช้สกิลนะครับ เขาจะทำให้ติด Boost Attack นะครับ แต่จะเป็นสกิลที่สองนะครับ ทั้งสกิล Dream Eater หรือว่าสกิล Hex นะครับ ทั้งสองสกิลนี้จะใช้ Boost Attack หมดเลยนะครับ อย่าง Dream Eater เนี่ยเมื่อเราปาไปนะครับ แล้วเราวาร์ปไปหาศัตรูนะครับ การโจมตีครั้งถัดไปของเราเนี่ยจะกลายเป็น Boost Attack นะครับ จะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นนะครับ ส่วนสาย Hex เนี่ยจะทำให้ติด Boost Attack ทุกครั้งที่เราใช้สกิล Hex ใส่ศัตรูนะครับ ซึ่งสายเนี้ยจะใช้ Boost Attack บ่อยกว่าท่า Dream Eater นะครับ ส่วนตัวผมถนัดท่านี้มากกว่าท่า Hex นะครับ เพราะว่าระยะมันไกลแล้วมันก็ใช้ Shadow Ball ปาได้นะครับ Shadow Ball ก็ไกลด้วยนะครับ ไกลกว่า Sludge Bomb นะครับ damage โดยรวมของมันเนี่ยอาจจะไม่ท่าเท่า Sludge Bomb กับ Hex นะครับ แต่ว่ามันสามารถ burst ให้ตัว Attacker หรือตัวบางๆนี่ตายได้เลยนะครับ หลักการคอมโบของท่า Dream Eater แล้วก็ Shadow Ball ก็ไม่ยากนะครับ โดยการที่เราปาท่าสองไปก่อนนะครับ ต้องปาให้โดนนะครับ ถ้าปาไม่โดนเราก็ไม่ต้องเล่นนะครับ ถ้าปาไม่โดนเราก็ใช้ Shadow Ball ตอดไปได้นะครับ ถ้าเราเห็นว่าศัตรูเลือดเยอะ หรือว่าศัตรูเป็นตัวที่เป็นแท้งหรือว่า all rounder หรือว่าตัวที่เราเข้าแล้วฆ่าไม่ตายเนี่ย เราอย่าเข้าไปเด็ดขาดนะครับ ใช้ท่า Shadow Ball ปาไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อทำการลดเลือดศัตรูไปเรื่อยๆนะครับ คอมโบของท่านี้คือการปาท่า Dream Eater ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย Shadow Ball นะครับ แล้วก็ก็วาร์ปตามไปอีกที แล้วก็ปา Shadow Ball อีกครั้งนะครับ สังเกตว่ามันจะติดท่า Boost Attack ด้วยนะครับ ให้เราโจมตีไปก่อนก็ได้นะครับ ถัดมาเป็นที่ไอเทมนะครับ ไอเทมของตัวเกงก้านะครับ ผมจะใส่เป็นแว่นสองอันนะครับ นั่นคือ Choice Spec แล้วก็ Wide Guard นะครับ อันสุดท้ายเนี่ย ใครจะเอาเป็น Scald Shield หรือว่า Buddy Barrier หรือว่า Focus Band ก็ได้นะครับ ถ้า Scald Shield ก็จะทำให้เราชูตบอลได้ง่ายนะครับ เวลาเรา จะ ulti ไปชูตหรือว่า ชูตตอนที่เพื่อนกำลังนัว fight กันอยู่นะครับ หรือว่าแอบไปชูตก็ได้นะ ครับทั้งไอเทมแล้วก็สกิลของตัวเกงก้าก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปดู gameplay กันนะครับ ว่าวันนี้เกงก้าผมจะเล่นออกมาอย่างไร หรือว่ามีวิธีการเล่นอย่างไรบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็ ไปกดให้กันด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อไม่การรอช้าก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ นี้ผมจะมาเล่นเกงก้านะครับ เป็นตำแหน่งที่เลนกลางนะครับ ให้เลือกเป็น เอ่อจะตีระยะประชิดนะครับสำหรับเกงก้านะครับ skill เข้าระยะไกลก็จริงนะครับ แต่ก็ต้องเข้าไปตีระยะประชิดนะครับ วิธีการฟาร์มเกงก้าไม่ให้โดน stun เราก็ต้องปาลูกไฟไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย skill ลิ้นนะครับ จะทำให้ monster สองตัวนี้มันไม่ตีเรานะครับ ไม่ทำการ stun เรานั่นเอง วันนี้ผมจะเล่นเป็นสาย Shadow Ball นะครับ แล้วก็ Dream Mister นะ สาย burst นะครับ คือ damage โดยรวมอ่ะมันไม่แรงเท่า Hex นะครับ แต่ว่า มันสามารถปิด damage ได้เร็วนะครับ เริ่มแรกเราก็ต้องปาท่านี้ให้โดนก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยลูกไฟ แล้วเราก็ไปอีกที แล้วมันจะลด cooldown ลูกไฟนะครับ เอ่อเล่น Shadow Ball ก็เหมือนกันครับ เอ้ย ถอยมาหน่อยไหมชูดเลยเหรอ เอาตายไหมนะ เดี๋ยวค่อยปาดีมิเตอร์นะครับ โอเค รู้สึกเราจะได้ตัวมาน้อยอยู่เหมือนกันนะครับ ได้พึ่งมาน้อยอยู่นะ พยายามปาท่าดีมิสเตอร์ไปก่อนนะครับ ถ้าเขมือบฝันเนี่ยมันจะทำให้ โดนศัตรูง่ายขึ้นนะครับ เวลาเราปาลูกไฟไปนะ เอ้ยทำไมเสียง เสียงมัน bug เหรอ มันดังมาถึงนี่เลยนะ ไอตัว ยูแลนดอนเนี่ย เวลาปาท่าดีมิสเตอร์ไปแล้วกดไปอีกครั้งเนี่ยอย่าลืมที่จะ ใช้ boost attack ด้วยนะครับ ตีเหรอ จะตีเหรอ เราขอได้ไหมเราอยากเวลเจ็ดนะนาย โอเค นายเวลห้านายก็ยังไม่มีท่าอะไรแล้ว จะไปตายปะน่ะ โดนแย่งป่าไปตายปะน่ะ โอ้ข้างล่างโดนยับเลยครับดิวเลนดอนผม เฮ้ย โอ้ชูดไปแล้ว ปาท่าไป ไปที เรียบร้อย ตาย ผมไม่ได้ฆ่า ถ้าผมได้ฆ่าดีมิเตอร์มันจะ reset อีกรอบนะครับ แตกเลย อ้าวมาอีกตัว ตายไปเนี่ยอืมรู้ทันนะเราอะ อย่างนาทียี่สิบเพิ่งเกิดนะครับ คือทุกยี่สิบทุกห้าสิบเนี่ยมันจะมีกองพึ่งเกิดนะครับ ก็อย่าลืมไป เอาของศัตรูกันด้วยนะครับ ถ้ามันไปอยู่ฝั่งศัตรูนะ แล้วก็อย่าตายนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เวลเก้านะครับ ไม่เวลเก้าก็เล่นได้ครับ แรงอยู่ ตายอย่างแรง เดี๋ยวรอ Shadow Ball ไวรัสครับ ไปละ เฮ้ย ตายครับ เรียบร้อย support ได้ไป ไปครับ ไปบนครับ support รู้งานด้วยไปละ บนจะแตกแล้วนะ โอเคเรามานะครับ เอาดิวแลนดอนก่อนเลยนะครับ ไม่โดนว่ะ อืมเอาดิวแลนดอน โอเค ตายปะเออ นั่นแหละ มันจะรีนะครับ ถ้าเสมอฝันแล้วเนี่ย โอเค เขายังไม่ชูด ผมนึกว่าเขาชูดแล้วมันจะแตก กะไม่ชูดแล้ว จังหวะเมื่อกี้ กลับไปฟาร์มนะครับ เพราะบอลเราหมด เอ้ย อ้าว ถ้าโดนนี่คือแบบ ไปเลยนะ ถ้าโดนนี่คือตามเลยนะเนี่ยอุ้ยโดน Shadow Ball ไปแรงนะครับ ออกไปเลยครับ อ้าว อ้าว คิดว่าผมเบาเหรอฮะ คิดว่าผมเบาเหรอ โอ้ อีกตัวเปล่า วันติใส่เลยเหรอมัน มันต้อง ulti ใส่เลยเหรอเอ็ดเบิร์น นายเตะมันสองทีก็ตายแล้วมั้ง แต่เอสเบิร์นเขาก็ได้จากเราไปนะครับ เกงก้าเนี่ยจริงๆมันเล่นไม่ยากนะครับ ยากตรงที่มันต้องเล็ง skill ให้โดนนี่แหละ เพราะว่าถ้าเล็งไม่โดนเราก็จะวืดเองนะครับ พยายามเก็บตัวสำคัญตัวบางๆเขาก่อนครับ แล้วเราจะเล่นง่ายมากนะ โอ้ยนี่โล่มันเยอะโหแล้วไป แทงกับ support ผมทำอะไรกันครับเนี่ย โอเค เต่าเกิดนะครับ ลงไปเอาเต่าดีกว่า โอเค อ้าว กำลังอธิบายเพิ่มเลยแม่ ตาย จบไปซะก่อน กดยอมแพ้ไปนะครับ สงสัยเขาแบบ ไม่อยากเล่นกันแล้วซะงั้นนะ คือก็ไม่มีใครออกนะครับ แต่ว่าเขากดยอมแพ้เฉย damage ก็ทำไปเยอะนะครับ ห้านาทีฆ่าไปประมาณหกตัวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อเกมสองแล้วกัน มันสั้นไปนะครับ นะครับ เรามาเล่นเกงก้ากันอีกครั้งนะครับ ต่อจากตาเมื่อกี้เลยนะ นี่คือแบบ ต่อเมื่อกี้จริงๆเลยนะ ต่อกันเลยอะ โอเค นี่มันลงล่างนะครับ ปาลูกไฟไป นี่ครับ มันจะทำให้ ไม่สตันเรานะ คือถ้าเราเห็นเขาเลือดน้อยๆเนี่ย เอ้ย เห็นให้ตัว คลิปเนี่ยเลือดน้อยๆนะ เราก็ไม่ต้องตีต่อก็ได้นะ เพราะว่า skill หนึ่งของเรานะครับ ไอ้ลูกไฟวิญญาณเนี่ยมัน burn ฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้จะเป็น speedster อยู่ข้างบนนะครับ มีโอกาสตายได้อยู่เหมือนกันนั้น ข้างล่างก็เป็นกาเบียสกับพูกุลินนะครับ ตอนนี้ไม่มีแฮกเกอร์นะครับ ข้างเขาสงสัยตัวนั้นจะฟาร์มแล้วนะ ตัวอะไรฟาร์มมานะ เดินมาทางนี้เปล่า เอ๊ะไม่มานะครับ เฮ้ย อืม มันเป็นอามาโจเด้ ผมไม่อยากเข้า ถ้าเป็นลิซาดอนผมเข้าแล้ว ต่อยไปครับ ต่อยผมก็แรงนะ พูดได้เลยนะ เดี๋ยวถ้าเขาเก็บเขาเดินกลับไปเก็บเลือดเนี่ย ชูดได้ แล้วเราก็ อืม เกือบละ เกือบละ เกือบตายละ ที่เหมือนอามาโจจะเดินเข้าไปฟาร์มป่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ เห็นแวบๆ ถ้าลูกไฟเนี่ยปลาประชิดมันแรงกว่านะ มันจะโดนสาม สองลูกนะ โดนสูงสุดได้สองลูกนะครับ ได้ Shadow Ball มาแล้วครับ อืม บนนี่เหมือนจะยับนะเนี่ย เฮ้ย ฆ่าได้วะ แล้วก็โดนฆ่าตายไป แล้วบนก็โดนดิวเลนอนชูด อามาโจนะฮะ ฆ่าได้เนี่ย ไอ้ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเนี่ย stun สู้เลย นั่นแหละ โดนเรียบร้อย Shadow Ball ไม่โดน โอ้โห ชูดเลยแล้วกัน เขาจะได้ไม่ต้องมีเลือดเก็บนะครับ แต่บางคนเขาเล่นเนี่ยเขาจะยังไม่ชูดนะครับ เอาไว้เก็บ creep เนาะ เวลาได้เปรียบเขาจะเก็บ creep ให้เวลเก้านะครับ แต่นี่มันโซโล่มันก็ เขาไม่ค่อยรู้กันนะ โอ้โอ้มากันเยอะเหรอ มาเยอะแฮะ โอเคตายไปนะครับ คือเรา skill หมดเราก็พยายามออกนะครับ อย่าไปเล่นต่อนะ ตัวระบางมาก โอ้ปาไม่โดน โอลินผมกิ้งไปนู่นแล้ว ตาย โอเค มีใครตีไหม ไม่มี เรามาตีกันนะครับ ไอหอยอยู่ ดีมิสเตอร์เรามันทำให้ได้เลือดด้วยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้หรือเปล่า เอามาโจ ปาไม่โดนอ่ะ เอ๊ะ มันไปไหนหมด ข้างผมไปไหนหมด เต่า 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 ระยะเกิน เฮ้ย เต่า เต่า โดนแย่งไปเลย ข้างผมไปไหนครับเนี่ย อุ้ย โดนอติ ได้ อีกตัวหนึ่งป่ะ อื้อหือ ไม่โดนครับ บนโดนเอาโรตอมไปแล้วนะ ฆ่ามันได้ไหม มันชูดมันใหญ่เลย ทันไหม ไม่ทันนะครับ นกผมนี่เอาบัฟไปหมดแล้วมั้งเนี่ย คือเวลาไม่มี attacker เนี่ย มันจะไม่มีตัวทำ damage ระยะไกลนะครับ เข้าไปประชิดกันหมดนี่สามารถโดน ulti เซอร์ไนท์ได้ง่ายๆเลย เออ ข้างล่างอะไรวะนะ ไม่มากันวะนะกาเบียส โอ้ ผมจะโดนจับไหมเนี่ย โอ้โห ไม่โดนจับแล้วโดนติเลยกู ยังไงนก โอ้โห อยู่เยอะเกิน ผมจะอยู่ทำไมล่ะครับ ฟาร์มเนี่ยฮะ เออ เซอร์ไนท์ ผู้ลินผมเล่นเป็นสายกิ้งด้วยนะ โอ้เอา เป็นสายที่ไม่ต้องพึ่งเพื่อนเท่าไหร่ แต่ว่าโดนจับแล้ว ไงรอดเปล่า ไม่รอด บอกเลยว่าตาย เฮ้ย จะเอาไอ้นู่นอะ จะเอาไอ้เนี่ย โอเค เอาไอ้นี่ด้วย โอ้โห เอามาโจมางานเข้าแล้ววิ่งแล้ว เฮ้ย ไม่โดน เขากดไอ้นี่แน่เลย ฟูลฮิล ฟูลฮิลมันล้าง อ่า สลักบอมกับท่าดีมิสเตอร์ผมได้นะครับ แต่ใช้อันติเมตไปละ ใช้ยูไนโมไปละ ยูเรนดอนเหมือนจะมีอยู่นะ เฮ้ย ยืนงี้ฆ่าได้เนี่ย เรียบร้อย ท่านี้บอกเลยว่าแฟลชแคนนอนเนี่ย เรากินขาด เราล้วงง่ายมาก เอาคนก่อนไหม ผมว่าถ้าคนตายนี่ก็จะเล่นง่ายนะ อ๋ออ๋ออ๋อโดนจับทุ่มปะเนี่ย นั่นไง เรียบร้อย โอ้โห ฆ่ากูเลย ตายแล้ว ตีก็ไม่โดน เฮ้ย อื้อหือ อีกนิดเดียว มันมีโฟกัสแบน นิดเดียวเอง โอ้ แล้วไงต่อครับ ออกได้หรือเปล่า โอ้ ใช้อติออกนะครับ ข้างบนนี่เป็นอะไรกับป้อมมากไหมครับเนี่ย จะชูดกันให้ได้ แล้วก็จะตายเพราะโดนแทงฆ่า โอ้โห เอาไปหมดเลย สรุปใครป่าเนี่ยฮะ ฉันเดินเกมแต่ฉันไม่ได้เวล นั่นแหละเขาก็ตายไปนะครับ เพราะว่าเขาฝืนเกินเหตุเกินมนุษย์มนา เอามาโจนี่มันเป็นอะไร วิดิวแลนดอน อุ้ย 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 อย่ายืนเฉย อันตีเลยเหรอ เฮ้ย เอาจริง อันตีทำไมก่อน ปลาปลาใส่ ปลาใส่ก็ตายอยู่นะ ไม่โดน อันนี้ก็โดนได้นะ อันนี้ก็โดนได้นะ อื้อหือ เกือบแล้ว ถ้าโดนนี่คือตายเลยนะ เพราะว่าเก่งกล้ามันแรงมากนะครับ เออโรตอมนะ โรตอม น่าจะเอาไม่ทันนะครับ เพราะว่าข้างเขาก็ตายไป ข้างเราอันติยังอยู่ครบ อยู่ที่ว่าจะใช้ตอนนี้หรือเปล่านะ อย่าใช้นะจ๊ะ โอเค ชูดไปเลยครับ โอ้โดนขัด นี่เก็บไอ้นี่ก่อนเลยเนี่ยดิวแลนดอนเนี่ย วันตีด้วย รอเลยผมยังไม่เข้าเข้าตอนมีเกาะนี่คือ ผมเข้าไปตาย เราใช้ Shadow One Poke ไปได้นะครับ ใช้อันติเข้าไปเนี่ย โอเคเขาตายไป ผมฆ่าใครได้เนี่ย โอ้ทำไมอันติออกนี่คือตายเองเนี่ย หมด ไม่ตายวะ ลุมตีมันได้นะ เจ้าลิซาดอนเนี่ย โอ้ตายไป ตายครับ ผมมีดีมิสเตอร์ Shadow Ball เรียบร้อย ไปแล้ว ใครจะตีตีไปเลย ชุดแล้ว โอ้โหอันตีด้วยเหรอ ผมว่าไม่น่ารอดแล้ว มีดีมิสเตอร์ Shadow Ball โอ้โหรอดดูด้วย เขาใช้ Triple Add ไปแล้วผมอะ คือเขาใช้ Triple Add จน ตีไม่โดนผม ตายไปแล้วเหรอ ไง Attacker ไม่ต้องมีงานนี้ Speedster และ All Rounder จัดการกันเอง คือถ้าข้างนู้นเขากัน Attacker กันดีๆมันก็เล่นได้นะเอาแล้วยอมแพ้ไปแล้ว แต่ไม่อยากซูดแล้วครับ เขาโถมมาสู้ได้นะแต่เหมือนแบบเขาตายกันไปทีละคนตอนที่ ตอนเมื่อกี้ หลังจากเราชูดเขาก็ยังตายกันอยู่ เขาก็เลยไม่ไม่เล่นต่อนะ damage ที่ทำไป แปดหมื่น นะครับค่าไปเก้านะฮะ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับเกงก้านะ เยอะมากแหละ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าเป็นตัวอะไรเนี่ยก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ